นาราศีพฤษภนะครับพฤษภนะ ลัคนาราศีต่อไปได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภกับดาวอาทิตย์ที่เข้ามหาอุด แต่ด้านไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะย้ายเข้ามหาอุดนะฮะแต่ไปอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะอืม ลัคนาราศีพฤษภ คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนณตอนนี้ดาวศุกร์ได้มหาอุดอยู่ ซึ่งมันดีอยู่แล้ว อยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำในเรือนลาภะอันนี้คือดีอยู่แล้ว แต่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย นะครับเอาอย่างนี้ก่อนผมอธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อน ถ้าพูดถึงข้อดีและเป็นข้อดีอย่างต่อเนื่องนั้นก็ได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับนะการงานมีความสำเร็จ นะ จะมีนะครับสิ่งที่ทำให้คุณมีความแฮปปี้มีความสบายใจ แล้วก็การงานมีความมั่นคงอย่างมาก หรือจะมีนะครับสิ่งใหม่ๆที่ได้เริ่มอาจจะเริ่มไปแล้วบางส่วน แล้วพอหลังสงกรานต์ไปแล้วจังหวะเหมาะๆก็ไปขยับเริ่มอีกทีหนึ่ง นะครับกับอาทิตย์ที่ไปอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตจะต้องมีการเดินทางนะพันธุไปเป็นมหาอุดเป็นวินาศเนี่ยแต่จะเป็นการเดินทางที่ทำให้คุณได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ นะอืมอืม ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับถือว่าดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่ในตำแหน่งนี้นั้น นะที่ไปอยู่ในตำแหน่งนี้นั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีโอกาสจะได้ลาภผลการเงิน นะจะแต่เป็นการได้แบบลับๆจากบุคคลในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวที่ให้แบบลับๆให้แบบไม่เปิดเผย นะครับให้แบบไม่ให้คนอื่นรู้อย่างเงี้ยได้หมดเลย นะหรือถ้าเกิดได้รับการโปรโมทก็มีเจ้านายหนุนแบบลับๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่ต้องระวังจะบอกว่าเป็นข้อเสียข้อด้อยก็ได้ของชาวลัคนาราศีพฤษภในขณะที่ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนวินาศได้มหาอุดนั้น ให้ระวังสุขภาพร่างกายทั้งของผู้ใหญ่และของตัวคุณเอง นะให้ระวังสุขภาพร่างกายทั้งของผู้ใหญ่และของตัวคุณเอง ในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์ไปอยู่วินาศตรงนี้แล้วก็ไปโยกกับดาวเสาร์ด้วย นะครับนี่คือนัยยะความหมายคำพยากรณ์นะให้กับชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้ามหาอุด แต่ไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันกันไปด้วยนะคะแบ่งปันกันไปด้วยนะอืม อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง แบ่งปันไปด้วย แล้วดีไหมคะก็ฟังแล้วมันดีปะล่ะเออฟังแล้วดีไหมคะ อืม ก็อุตส่าห์บอกไปแล้วว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วฟังแล้วมันดีไหมล่ะคะ หืม <laughs> โอ้ ฟังจนจบแล้วถามแล้วดีไหมคะ ดมยาดมเป็นเกียรติกับคุณพิงค์หน่อยอืม โอ้ย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล